มาต่อกันที่นักร้องสายเก๋าอย่างพี่เต๋าสมชายนะคะ ที่มองว่าเป็นเรื่องน่ารักไม่ได้ซีเรียสอะไร หลังลูกชายไปถามพี่นัทมีเรียว่าทำไมถึงเลิกกับพ่อ งานนี้พี่เต๋าก็มีคำตอบให้แบบชัดเจนกันเลยค่ะ กลายเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ เมื่อน้องสุขใจลูกชายของพี่เต๋าสมชาย ไปถามพี่นัทมีเรียถึงสาเหตุเลิกรากันในอดีต เหตุจากที่ถูกเพื่อนที่โรงเรียนถามว่าทำไมพ่อถึงเลิกกับแฟนเก่า ซึ่งคำตอบที่ได้ก็เรียกว่าน่ารักสุดๆ คือตามเพลงรักไม่ช่วยอะไรค่ะ ล่าสุดทางด้านพี่เต๋าสมชายได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ลูกชายโตพอที่จะรับรู้เรื่องราวทุกอย่างแล้ว ไม่ผิดที่จะสงสัยแล้วจะถาม เพราะมองว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดี ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
จริงๆแล้วเขาเป็นเด็กอะแล้วเราก็บอกเขาว่าแล้วหนูตอบว่ายังไง บอกว่าหนูตอบว่าเนี่ยก็ไปฟังเพลงแล้วไม่ช่วยอะไรเลยแล้วเราก็ถามเขาฟังแล้วรู้เรื่องเหรอบอกรู้เรื่องคือคำถามเนี่ยที่เพื่อนเพื่อนเขาที่โรงเรียนถามมาผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งคือเด็กอยากรู้เขาก็ถามซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้วเพราะว่าเขาโตแล้วอะและอีกอย่างหนึ่งคือพวกนี้มันอยู่ใน อินเทอร์เน็ตอยู่อะไรอยู่แล้วเขาก็อ่านเขาเคยถามผมตอนเด็กๆผมก็บอกวันหนึ่งแบบโตขึ้นมาแล้วเขามีความคิดความอ่านแล้วจะเล่าให้ฟังแต่พอนี้เขาได้มาเจอเขาได้ทำงานร่วมเขาได้เจอผมนะครับได้เจอเมียผมยุ้ยนะครับแล้วเขาสองคนอยู่แล้วก็นัทก็อยู่อย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นแบบสิ่งที่มันเจอกันมันคือมิตรภาพของความเป็นเพื่อนแล้วเขาก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วเวลาผมไม่อยู่เงี้ยแล้วเขาไปเจอกันเองเนี่ยเขาก็จะเรียกกันมาถ่ายรูปแล้วเขาก็จะส่งมาให้ผมดูป้าป้าวันนี้หนูเจอพี่นัท